ทะเลงามข้าวหลามอร่อย อ้อยหวานจักสานดี ประเพณีวิ่งควาย สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือคำขวัญของพี่น้องเฮาชาวจังหวัดชลบุรีครับ มื้อนี้ทีมงานลูกผู้ใหญ่บ้านก็จะพามาเที่ยวนะครับ รับชมบรรยากาศที่หาดบางแสนชลบุรีนะครับเนาะ พาครอบครัวมานะครับ วันหยุด นักเรียนนะครับไปเบิ่งกันเลยครับ
ส้นทางเพื่อไปหา หาดบางแสน
สวัสดีครับผู้ชมครับ
ไปที่ตาม
วันนี้ทีมงานลูกผู้ใหญ่บ้านจะพาท่านผู้ชมไปที่เที่ยวที่หาดบางแสนนะครับ
ทางหลวง 315 แล้วเลี้ยวซ้าย
เราไปกับใครบ้างเรามาดูนี่ไปกับสาวสาวสามสาว ไหนน้องมะลิสวัสดีค่ะด้วย นี่พี่ฟ้าอยู่ด้านหลังโอ้ยสาวๆแอบด้วย <laughs> สาวๆแม่ปูแล้วก็พ่อแซมนะครับไปเราไปเที่ยวบางแสนกันโอเคนะครับ ระหว่างทางนี้เจ๊ปูช่วยถือกล้องนะ แต่ตอนนี้เราขับรถก่อนนะครับ ไปเลยมัน
มาลองรีบมามามัด
อีก 1.1 กิโลเมตร กลับรถ
กับรถครับ
เท่าไหร่
ครับผมเส้นทางตรงไปก็จะเป็นชลบุรีกรุงเทพนะครับเลี้ยวขวาจะไปพัทยานะครับ เราจะไปใส่พัทยานะครับเนาะไปหาดบางแสนนะครับ นี่คือเส้นทางนะครับ แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นเส้นอะไรเราไปตาม GPS <laughs> โอเคครับ
เลี้ยวขวามุ่งหน้าตามป้ายบอกทาง
ผม
พ่อก่อน เห็นหรือเปล่า เออเขียนในมอเตอร์เวย์
แม่
ถนนข้าวหลามนะเนี่ยเธอ
ถนนข้าวหลาม โอ้
เนี่ยดูจากเสาไฟก่อน
โอ้ นี่เบิ่งเสาไฟเด้อครับเด้อ
เนี่ยคือแยกตลาดหนองมน
ข้าวหลาม ข้าวหลามน้องมนถนนข้าวหลาม
ทางหลวง3 มุ่งหน้าตามป้ายบอกทาง อำเภอศรีราชา
ถนนข้าวหลามนี่ยาวนะครับเด้อถนนข้าวหลาม โอเคครับยาวมากเลยถนนข้าวหลาม
ลงมา
ถึงแล้วครับ ยินดีต้อนรับสู่บางแสนนะครับ แต่ยังไม่เห็นหาดบางแสนอยู่อ่ะ ตามไปเลยครับ
นี่มันบ่แม่นหมองลูกหมา
โอ้ลูกมาบ่ถึกทาง
มันบ่แม่นหมองลูกหมาหมองลูกไปแหงหยินกว่า
ลูก บ่ น้องมะลิมาบ่ถึกทาง
อืม
นี่หาดบางแสนถึงแล้วครับ ท่านผู้ชมครับ นี่
ตอนนั้นลูกก็พอปวดเหี่ยวลูกก็พอยางหมองยางไปน้ำลึกๆลูกก็พอไปเหี่ยวใส่
เทศบาลเมืองแสนสุข ขอต้อนรับสู่หาดบางแสนครับ
นี่ลูกไปเยี่ยวใส่น้ำ
นี่บรรยากาศ
น้ำเดียว
น้ำเยี่ยวมาหรือเปล่า
เชี่ย
หาที่จอดรถก่อนนะครับ
เบ๊
เทศบาลเมืองแสนสุข สามมุกลือนาม บางแสนแสนสุข ประชาชนสามัคคี
จะเอาลงไปน้ำอยู่บ่โทรศัพท์อ่ะ
ข้าวหลามหนองมนประเพณี
เอ้ามันหาเล่นน้ำไผสิเฝ้า
วันไหล นี่ครับฮอดแล้วครับเดี๋ยวพาลงไปชมบรรยากาศด้านล่าง
เห็นแล้วเฝ้าน้องมารีบ่
ไปเบิ่งเขาเล่นเรือเว้ย เว้ย banana boat ถึงแล้วครับหาดบางแสนมาลูกมา
ลงไปน้ำมันสิลดลง
เนาะ
ดุม
ที่นี่หาดบางแสนชลบุรีครับผม
นี่
ชลบุรีนะครับ โอ้ยเบิ่งเด็กหน่อยเล่นน้ำ นะ พวกนั้นเพิ่นเล่นน้ำ ฮ้อนแดดบ่ลูก อีหลาไปอยู่พุ่นไปเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้อยู่ ห่มบ่
นานแม่มาเลยเหรอ
โอ้ยเขากำลังไปเล่นโอ้พุ่นนี่ ไปแล้วครับบานาน่าโบ๊ท โหนเขาเล่นกันวะ
อยากเล่นน้ำ กินข้าวก่อนวะไปสั่งข้าวให้กินนะพี่ เป็นจังไดลูก อยากเล่นวะ ลองไปดู อื้อ
โอ้ ไปแล้วครับ สาวลงมาเล่นเร็ว <laughs> เออมาสั่น ไอ้ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยหนึ่งสอง ยิ้มหน่อย mini heart ด้วย mini heart หนึ่งสองสวยงามครับ น่ารักมากเลยทุกคน ปากหลอกลูก
ทำเลี่ยงทำเลี่ยงที่หนึ่งอะไรนะ เอาลิงมาให้แม่
เก็บลิงก่อนลูกเก็บลิงก่อน โอ้โหนะครับเนาะเป็นวันหยุด ลูกๆหลานๆนะครับบางท่านก็ยังบ่ทันเปิดเทอมนะครับเนาะ บ่ทันเปิดเรียนเพิ่นก็พาลูกหลานมาเรียนนะครับ บรรยากาศดีนะครับช่วงประมาณตอนนี้กับ10 โมงแล้วครับพี่น้องแต่ว่าบ่มีแดดปานใด แดดพออบอุ่นนะครับเนาะโอ้ยาวไปเลย เทื่อแรกของผมเหมือนกันนะครับเนาะที่มา หาดบางแสนชลบุรีนะครับเนาะ ตั้งแต่เป็นบ่าวก็บ่ได้มาจักเทื่อทำงานนะครับเนาะ โอกาสวันหยุดพาลูกมาเที่ยวนะครับเนาะ ปิดเรียนพาลูกมาเที่ยวหาดบางแสนชลบุรีนะครับเนาะ ครอบครัวนะครับเอา ถ่ายด้วยหน่อย มาลิมาลิ ขอถ่ายด้วยนะ bye bye ก่อน bye bye ก่อนโอเค ฝากไว้สำนีก่อนครับพาลูกเล่นน้ำก่อนเด้อ <laughs> โอ้ น้อง จ๊ะเอ๋น้องฟ้าลูก น้องฟ้า